เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ เนี่ยไม่รู้กินได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวลองเขี่ยดูก่อนเนาะ เนี่ยมันเป็นข้างในมันเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะคะ ข้างในมันขอเอาตีนเขี่ยนะ ข้างในมันเป็นอย่างเงี้ย เต็มเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็บังคับสามีพาไปเก็บเห็ดนะคะ วันนี้หนาวด้วยฝนตกนะคะ ไปดูกันนะคะว่าจะมีเห็ดไหมนะคะ บังคับสามี
ก็มาเดินดูเห็ดอีกแล้วนะคะเนาะนี่ดูใบไม้มันร่วงนะคะ มันจะมองไม่เห็นเห็ดเลยนะคะ ตอนนี้เนาะ นี่นะคะ ก็มาเดินดูเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเดินดู เห็ดอันนั้นด้วยนะคะ เห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรอะ ลืมชื่อนะคะ ขออภัยด้วย นี่ก็ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เห็นปะ เนี่ยค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ เนี่ยไม่รู้กินได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวลองเขี่ยดูก่อนเนาะ เนี่ยมันเป็นข้างในมันเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะคะ ข้างในมันขอเอาตีนเขี่ยนะ ข้างในมันเป็นอย่างเงี้ย เต็มเลยนะคะ เยอะมาก นี่เห็ดดำเราได้แล้ว นี่ก็เห็ดดำแล้วนะคะ เนี่ย ค่อยๆเก็บเนาะ นี่นะ เห็ดอะไรไม่รู้อะ เขาบอกว่าน่าจะกินได้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกด้วยนะคะ ถ้ากินได้อะนะคะ นี่มีเห็ดดำ นี่ จงไว้อะ นี่ค่ะ ข้างในอีก ขอด้วยเด้อนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ไม่รู้เห็ดอะไรอ่ะ ตกมาทั้งนี้ได้ เป็นยวงเลยเห็นไหม
ช่อค่ะช่อ
แบมือโชว์หน่อยสิ เห็นไหมนี่ ดอกเนาะ <laughs> สะออนหลาย สะออนสะออน พอละ สะออนสะออน หนาวก็หนาว บ่นอยู่นี่แหละ หนาวก็อยากเก็บ
โอ้ยหัวขาด เก็บแล้ว
นี่นะคะ เห็นไหมคะ เต็มตะกร้าแล้ว นี่เลย เห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ยใช่ไหม
แม่น
เนี่ย
เก็บโหลด
เห็นไหม ดอกใหญ่มากเลย
มันอยู่ มันขึ้นนานแล้วไง
เนี่ย เห็นไหม ดู ดอกเบอเริ่มเลย เนี่ย
ไม่ว่าเคยมาเก็บอยู่เพราะว่าตรงนี้มันเยอะอยู่
เห็นไหม
โอ้ยนี่ขึ้นเป็นแถบ
เห็นไหม เห็นไหม
เต็มจะเต็มตะกร้าละ
อ๋อ
นี่เห็นไหม กำลังขึ้นเลย
นี่นะคะจะเหยียบอีกแล้ว นี่ นี่ เห็นปะ หาดีๆนะเนี่ย แหวกดิ
นี่สิมันต้องอย่างนี้
ดู สวยด้วย
นี่มันต้องอย่างนี้
เดี๋ยวเอาเป็น หน้าปกนี่
อวบเนาะขาโห ถ้าได้ขาอย่างนี้เนาะ อวบๆนี้เนาะโอ้โห
ดู
ยอดเลย
เห็นไหม เห็ดดำ
เริ่มเน่า แสดงว่ามันขึ้นหลายวันแล้ว อีตรงเนี้ยมันจะมีวน เต็มตะกร้าเลย